ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์บริการลูกค้าจังหวัดสมุทรสงคราม หนึ่งในส่วนงานคุณภาพในการติดตั้งตรวจแก้และบริการหลังการขายของบริษัท TOT จำกัดมหาชน ซึ่งในวันนี้ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจและยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่จะนำคุณผู้ชมทุกท่าน ไปรับชมวิถีการทำงานของศูนย์บริการตอนนอก ศูนย์บริการลูกค้าจังหวัดสมุทรสงครามแห่งนี้ให้มากยิ่งขึ้น ส่วนบริการลูกค้าจังหวัดสมุทรสงคราม ตั้งอยู่ในซอยบางแก้ว ตำบลแม่กลอง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม ส่วนบริการแห่งนี้มีพนักงานทั้งสิ้น 40 คน ในเช้าของทุกๆวันจันทร์ ศูนย์ตอนนอกและสาธารณะแห่งนี้ จะมีการประชุมพูดคุยและวางแผน รวมถึงการอัปเดตข่าวสารรับมอบงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจเครื่องแบบการแต่งกายให้ถูกต้องตามแผนปฏิบัติงานอย่างปลอดภัย ก่อนที่จะออกไปส่งมอบบริการให้ลูกค้าตามที่อยู่ที่ได้แจ้งไว้
ในการกำกับดูแลการทำงานของศูนย์ปฏิบัติการตอนนอกนะครับ เราเน้นที่คุณภาพและความรวดเร็ว ซึ่งเราจะไม่ว่าติดตั้งหรือตรวจแก้ เราจะต้องทำให้ผู้เช่าได้รับความพึงพอใจ ซึ่งเรามุ่งมั่นที่จะให้บริการ แก่ลูกค้าของ TOT ด้วยใจตลอดไปครับ
วันนี้เรามาอยู่กับทีมงานช่างค่ะของจังหวัดสมุทรสงคราม เดี๋ยวเราจะตามพี่ช่างไปดูกันว่าเขามีวิธีการทำงานอย่างไร และด้วยเหตุใดถึงได้รับรางวัลตามโครงการ TOT Service Excellence กันค่ะ นี้มาตรวจแก้ที่บริเวณไหนของจังหวัดคะเนี่ย
ที่สุสานท่าคาครับบริเวณบ้านคุณกรุณนุชอุดมครับเลขหมาย 034753754 ครับ การเสียคือต้องโทรต้องเรียกใช้งานไม่ได้
เกิดมาเป็นคนไทย หัวใจต้องแน่นอน
แจ้งเหตุเสียเข้ามาเมื่อไหร่คะ
เมื่อเช้านี้ค่ะ
อ๋อเมื่อเช้าค่ะ
แจ้งเมื่อเช้านี่เองว่าเข้ามาเลย
แล้วก็สักประมาณนี้แล้วก็เข้ามากี่โมง
แต่ทุกที่แหละ
บ่ายโมงเอ้ยเที่ยงอะไรประมาณเนี้ยไม่ช้าเกินไปค่ะ
แจ้งไปก็เข้ามาเลย
ค่ะ
แต่สองคนเนี่ยพอไอ้แจ้งเขา2
และ
โมงเช้าแล้วเราแล้วไม่เคยเข้ามาทุกที่แหละ
ค่ะแล้วก็ใน
ให้ความรวดเร็วภายในวันหนึ่ง
ความพึงพอใจในการให้บริการ
ดีค่ะดี
อ๋อตอนนี้ก็เรียบร้อยสามารถใช้บริการอินเทอร์เน็ตได้
ค่ะค่ะ
จังหวัดสมุทรสงครามก็เป็นจังหวัดเล็กๆจังหวัดหนึ่งนะที่มี เลขหมาย ทั้งสิ้นประมาณ 15,000 เลขหมายแล้วก็มีพอร์ตอินเทอร์เน็ตอยู่ประมาณ 7,000 นะฮะ แล้วก็ มีกองงานตรวจแก้ทั้งสิ้น3กองงานเป็นกองงานติดตั้งก็1กองงานและกองงานปรับปรุง1กองงาน จะเห็นได้ว่าภาระงานค่อนข้างเยอะนะเมื่อเทียบกับปริมาณงานที่มีนะการประสานงานหรือทีมเวิร์กก็เป็นเรื่องสำคัญเขามีตัว Contact Point ที่ประสานงานเวลาเขาออกไปตรวจแก้นะฮะนี่เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เมื่อเราไปสัมผัสกับลูกค้าจะเห็นได้ว่าลูกค้าค่อนข้างยังมีความพึงพอใจสูงต่อการปฏิบัติงานในการตรวจแก้ของช่างทางด้านจังหวัดสมุทรสงครามครับ
และนี่คือเครื่องพิสูจน์ความสามารถในการบริการหลังการขายของศูนย์บริการตอนนอก ศูนย์บริการลูกค้าจังหวัดสมุทรสงครามภาคขายและบริการภูมิภาคที่ 1 ที่มุ่งมั่นทุ่มเทในการพัฒนาการให้บริการหลังการขายกับลูกค้า ส่งมอบบริการที่ดีเยี่ยมให้กับลูกค้า TOT ทุกท่านตลอดไป